สวัสดีครับ ผมเด็กปีหนึ่งครับ ผมและปายเด็กปีหนึ่งแอบชอบพี่ๆปีสองทุกคนเลยนะจ๊ะ ไป ส่งมาเด้อ โอ้แม่นน้องนั้นสองจ้าเธอคือนางฟ้าหรือนางไม้หล่นมาจากทิพย์วิมานไหนทำไมฉันโซพิม สุดโศกองเอวนางตาตาโอ้ยไม่อาจจะฟ้ามาสู่ดินถ้าเจ็บพระอินทร์คงเพื่อนำพึงละโดน ได้สบตากันหนึ่งครั้ง ให้เชื่องักอยากไปเจอความที่โรงพักเจอความรักชน บาดเจ็บข้อเท้ารับตรงนั้นเพราะตกหลุมรัก20 หนเลือกอดเลือกทนต้องเผยความในหัวใจ อยากบอกคนนี้
ว่าพี่ไปสอนรักน้องปีหนึ่งจึงเลย ชมงามสาวเชียได้โปรดเฉลยว่าทางพี่จีบจะจีบพี่ไหมอยากบอกคนนี้ว่าต่อไปนี้ถึงใครยิงพี่ก็คงไม่ตายเพราะว่าดวงใจ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบนะหนึ่งรอบนะฮุกฮุกฮุก
ที่ฝากเอาไว้ให้มันอยู่ที่น้องคนเดียว
อยากบอกคนนี้ว่าพี่ไม่สาวรักน้องปีหนึ่งจังเลยชอบงามสามเชยได้โปรดเฉลยว่าถ้าพี่จีบจะจีบพี่ไหมอยากบอกคนนี้ว่าต่อไปนี้ถึงใจยิ่งพี่ก็คงไม่ตายเพราะว่าดวงใจที่ฝากเอาไว้ให้มันอยู่ที่น้องคนเดียว แต่นั่งเลย บนเพออะไรไม่อย่างนี้เมื่อนกได้ยิน จะข้ามเอาคำนี้
ไปบอกให้เธอรู้ความในใจ
ที่ดึงไม่ไหว ฉันตั้งใจขอเป็นแค่ที่สอง ยอมเป็นตัวสำรองตลอดไป
ที่หนึ่งให้เขา
ขอที่สองให้ฉันจะตายไหม รบกวนเธอเกินไป หรือเปล่า ขอแค่มีเธอ ให้ฉันไว้เพื่อแอบเซ็น ไม่ต้องที่หนึ่ง แต่ขอรักเธอในแบบเขา เก็บไว้ในใจ เพื่อว่าเวลาเหงา ฉันขอมีเธอไว้คิดถึงก็พอ ยุค 90 ของจริงเลยเนี่ย ทุกคนน่าจะคิดถึงตั้งแต่ พี่ไอ้น้ำตั้งแต่นุกอยู่ป.4 ป.5 ป.6 ชอบร้องเพลงจีบสาว สมัยก่อน กับเพลงเช็ดน้ำตาของพี่แบงค์วงแคส ฉันถามว่าใจจึงไหน ไปเจอ พันถึงวนเวียนอยู่ในวังวนเลิกกันเพราะเธอมีรักที่ยังบนลืมใจรักทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจที่ลงเธอในใจเมื่อหัวใจใจคนนี้เอาไปและคน โซโล่โซโล่โซโล่
เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์ ความฝันอยากรู้
เพลงอะไร เพลงเมื่อกี้เพลง ความหมายอะไรเพลงของสูงได้ไปแล้ว แพ้ใจ เดี๋ยวแพ้ใจ ต้องแพ้ใจ
เงินคือเหลือ300 บาทเนี่ย
มึงสิรู้ดิ
เงินเสียเงินเสียเงินเสีย
นี่คุณคิดว่าผมรักเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาจะเป็นบ้าดิ
เอ้า ไม่ได้รักเตี่ย
ไปลองแพ้ใจเขาก่อนไป แพ้ใจมาฮุกหนึ่งพี่ ไปถือนี่ไปน้ำถืออย่าไปถือเงิน ไปแพ้ใจอยากจะลืมความรักของฉันที่ให้เธอไป หนทางรักของเรามันไกลแสนไกล
เอ้า
แพ้ใจ
เป็นบ้าติ
ไอ้บ๊อบ ไอ้เฮ้าเนี่ยมันบอกเป็นแต่สั่งเลย แต่มัน ไปลง มึงกับลูกน่ารักออกตลอดไม่ได้นะกับลูกน่ารักออกตลอดไม่ได้นะกับลูกน่ารักออกตลอดไม่ได้นะ
ใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักเธอ เบื่อกับความ
ครับ น้องเชียร์เบียร์อยากขอเพลงอะไรขอมาลูกขอมาเลยลูก อ้าว มันกูว่าให้เขากูกับสินาเกียรติ
เฮ้ย โอ้ เอาเงินไปเตี่ย
มึงเอาเงิน ทั้งเบิดไปให้เขากูว่าให้กูกับสินาเกียรติได้สาตา FC บาท
เอา
ปายยังให้นุกไม่ให้ เอาไปเก็บไปใช้บาท
เอา
เบิดแล้ว
ว่าจังไหนเด้อเนี่ย
เบิดแล้วเหลือแต่กระดาษ
เงินไผเด้อเนี่ย
เงินเขา
โอ้ย ประเดิมเมืองไกลแต่ปามปีนาก็บอกเมื่อปลาโอปลาสลันเนียงประเดิมปีนาสลันบรองเนียงสลันสังบูปิดโดกแลกลา
เฮ้ยมันร้องได้ปะ เชื่อเถอะมันร้องแล้วแต่ผมไม่ได้หรอก
บักอื้อบักบวกบักแตงบักอักบักแป้งบักพากันเอิญหน่อยอกหน่อยใจเหลือเกินพากันเอิญแต่บักสีเหลือเราจึงเราแจกนักเราบ่เต้าบ่พากันเอิญหน่อยอกหน่อยใจเหลือเกินพากันเอิญแต่บักสีเหลือ
เบิดเลยกู มารวมกันรักนุกปายมารวมกันรักนุกปายมารวมกันรักนุกปายรักนุกปายไปตลอดหลายปีมารวมกันฮักนุกปายมารวมกันฮักนุกปายไป ไปไปรักปายตลอดหลายปีรักปายตลอดหลายปีรักปายตลอดหลายปี มึงเงินหลอกบนนี้ลิขสิทธิ์
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาร่วมร้อง ผลงานเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงเป็นผลงานเพลงช้าๆของพี่ปูพงษ์สิทธิ์
ได้เลยครับเอาเพลงอะไร ไอ้ ห้วย ลูกชายสุดหล่อ เอาชนะได้นะครับลูกแบบไหน อ๋อเอาชนะได้นะครับลูก อ๋อครับ